ริเวณที่จัดงานแล้วนะคะ ริมเขื่อน เวทีอยู่นู่นเลย สีดำๆเนี่ยเวที นี่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เตรียมทานอาหารฝีมือแม่ตุ๊ก นี่ ปลานะคะ ปลา
แม่เอาสารพีกลมมาหรือเปล่าคะ
นั่นขนมจีน
ก็อยู่ในตะกร้าที่ใส่ถุงไง
ตรงนี้แกง
ช้อนอ่ะแม่เอาช้อนอยู่ไหน
อยู่ในนั้นหมดในถุง
อันนี้แกงหน่อมอะไรนะแกง
อันนี้แกงหน่อไม้ดอง
แกงไก่หน่อไม้แกงไก่อัน
หน่อไม้
ไก่หน่อไม้
นั้นแกงไก่หน่อไม้อันนี้แกงไก่ยอดมะพร้าวเนี่ย
อันนั้นแกง อันนี้แกง ไก่ยอดมะพร้าว
แกงไก่ยอดมะพร้าว
หน่อไม้กินไม่ได้
อันนี้ปลา
เค็ม ปลาสลิดทอดแม่เอาทอดหั่นเป็นชิ้นๆทอด
ปลา สลิด มันกินมันใหญ่ไง
ตัวมันใหญ่
มีคนแกงสองคน แม่แอล
บางกะปิโชคดีมีแม่ครัวสองคน
แม่ครัวสองคน
บางกะปิไม่ค่อยอด
แล้วใครแกงอะไร
ต้องแกงนี่หน่อไม้
แกงหน่อไม้
ตุ๊กแกงหน่อไม้แม่แอล
หน่อไม้
แม่แอ๋วแกง
กองยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวไม่เผ็ดยอดมะพร้าวไม่เผ็ด
มีขนมจีนกับข้าวนะคะ เขาบอกว่ารอไข่ต้มนะคะค่อยทาน
รอไข่ต้มพี่ตุ๊กทัศนีครูเกตบอกด้วย
พี่ตุ๊ไม่ได้มา
แต่พี่ตุ๊กเขาบริจาคเขาช่วยไข่
เอาสวัสดีค่ะแม่
โอ้นี่ค่ะคนไม่มาก็เอาไข่มาให้อีกนะ อยู่ริมเขื่อนเลยค่ะ ด้านนั้นจะเป็นแม่น้ำ ท่าจีนใช่ไหม
ที่เรา ว่าเราเคยมา
ไม่เคยมาเราก็
โอ้ย
พอแล้วเนี่ยแต่มันเผ็ด เอาแค่นี้ไม่กินไม่ค่อยชอบใส่น้ำเยอะ
ของอ้อนี่ต้องน้ำโชคเลยอ่ะ เออใช่ต้องอย่างนี้ถึงอร่อยนะ น้ำเยอะ
และไปกินน้ำยาเหมือนกันไม่ใส่น้ำเยอะ
ซื้อหัวมาหั่นเองหรือ หั่นเอง ฮะ
ม็อบ
ไม่ใช่งานตรุษจีนเพราะว่าม็อบ
เก็บช้อนถ้วยทิ้งหมดเลย
ม็อบสว
เขาบอกเก็บถ้วย ให้เอาถ้วยทิ้งโอ้มีแจกกล้วยด้วยค่ะ
แต่กล้วยแต่ข้าวเหนียว
อ๋อชอบกินตีนไก่
โอ้
นี่ก็ชอบแต่ไม่กล้ากิน
ตีนไก่เปื่อยเลย